เราคงเคยได้ยินคำว่าตาแทนตาฟันแทนฟัน ซึ่งมาจากพระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สอนไว้ในพระคัมภีร์เดิม สิ่งนี้ขัดแย้งกับการสอนเรื่องการให้อภัยของพระเยซูในพระคัมภีร์ใหม่หรือไม่ ตอบแบบสั้นๆเลยก็คือไม่ขัดแย้งกันครับคำสอนเรื่องตาแทนตาในพระคัมภีร์เดิมกับเรื่องการให้อภัยของพระเยซูไม่ได้ขัดแย้งกัน พระเยซูบอกชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้มาลบล้างธรรมบัญญัติ ไม่ได้มายกเลิกธรรมบัญญัติ แต่มาทำให้ธรรมบัญญัติที่เคยมีในตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์เดิมนั้นสมบูรณ์ ในบริบทของพระคัมภีร์เดิมเนี่ยกฎหมายคำว่าตาแทนตาฟันแทนฟันเขาเรียกว่ากฎหมายตอบแทนอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่บอกว่าให้ไปทำแบบนั้น แต่หมายถึงว่าจำกัดว่าการแก้แค้นหรือการตอบแทนหรือการล้างแค้นเนี่ยห้ามเกินขอบเขตนี้ ก็คือว่าถ้าเขาทำให้ตาของท่านบอดท่านไม่ต้องห้ามไปฆ่าเขานะ อย่างมากที่สุดเท่าที่ท่านจะตอบแทนเขาได้แบบไม่ผิดกฎหมายของโมเสสเนี่ยก็คือทำให้ตาเขาบอดเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยบอกว่าตาแทนตาฟันแทนฟัน ถ้าทำฟันหักจะไปทุบไปเขาขาหักก็ไม่ได้นะ อย่างมากก็ทำให้แค่ฟันเขาหัก ดังนั้นเป็นกฎหมายแห่งความเมตตา ก็คือเป็นการป้องปรามไม่ให้คนที่แค้นจะแก้แค้นเนี่ยทำเกินกว่าเหตุที่ควรจะทำนั้น ซึ่งเป็นกติกาเป็นระบบความยุติธรรมในสมัยพระคัมภีร์เดิมนั้น ซึ่งต่อมาในสมัยของพระเยซู พระเยซูบอกพระองค์มาเพื่อให้ธรรมบัญญัติครบบริบูรณ์ พระองค์ได้นำเสนอคำสอนที่ยกระดับที่สูงกว่ามาตรฐานในพระคัมภีร์เดิม ในพระคัมภีร์เดิมคือว่าเวลาใครทำอะไรกับท่าน การตอบแทนเนี่ยอย่าให้เกินกว่าที่เขาทำกับท่านคือน้อยกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าให้เกินนั้น แต่พระเยซูมาสำแดงกติกาใหม่ที่สูงส่งยิ่งกว่าเดิม ก็คือว่าให้เรายกโทษให้อภัยแทนที่จะล้างแค้น คนที่ทำผิดกับเราพระเยซูบอกให้อภัยยกโทษ ซึ่งเป็นการสำแดงพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยกับคนบาปที่ผิดพลาดไป ในพระคัมภีร์เดิมมีกติกาว่าทำได้ไม่เกินแค่นี้ แต่ในพระคัมภีร์ใหม่พระเยซูบอกว่าเราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า เราควรทำแบบอย่างของพระเจ้า ก็คือยกโทษให้อภัยกับผู้ที่ทำผิดกับเรา ดังนั้นในทั้งสองตอนในคำว่าตาแทนตาในพระคัมภีร์เดิมที่โมเสสสั่งไว้และการที่พระเยซูสอนว่าให้อภัยยกโทษกับคนที่ทำผิดต่อท่านนั้นไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่ของพระเยซูนั้นเป็นระดับที่สูงกว่าในการตอบแทน แทนที่จะตอบแทนไม่เกินไอความชั่วที่เขาทำมาเป็นตอบแทนความชั่วด้วยความดีซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นกว่าเดิมซะอีกครับ